จริงๆแล้วเนี่ยบ้านหลังเนี้ย บ้านหลังนี้ก็ถูกกำหนดอยู่นะคะ
อยากรู้อะไรก็ถามผอ
บ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านร้างมาเกือบ10 ปีคนอื่นซื้อไม่ได้
อืม
คนอื่นไม่สามารถซื้อบ้านหลังนี้ได้เจ้าของที่ตายอยู่ที่นี่
อือฮึ
เขาไม่ยอมรับ ก็คือเขาไม่ให้ใครเข้ามาเลยใครซื้อก็มีอันเป็นไปไม่มีสามารถเข้ามาอยู่ได้ผอ.ก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่า ตอนที่ตัวเองถึงกำหนดจะเปิดหีบผอ.หาซื้อบ้านเมื่อปี 2564 เพื่อจะเปิดหีบตามกำหนดปี 2565 เขานอนเสียชีวิตตรงนี้ โดยตรอมใจเสียชีวิตโดยที่เราไม่รู้เรามารู้เรื่องราวทีหลังหมดเขาคนนี้ไง ผู้ที่สร้างคฤหาสน์หลังนี้เป็น
อืม
ชาวเยอรมัน
โอ้เป็นชาวเยอรมัน
ใช่เราก็เลยเกิดจากนิมิตเราก็เลย เอาภาพนี้เข้ามาได้แล้วก็
อืม
ภาพเก่าเหล่านี้คือภาพอาถรรพ์ทั้งหมดเราไม่สามารถที่จะใครเอาเงินมาซื้อได้นะคะเพราะผอ.คิดว่าวันข้างหน้าเราจะให้เป็นสมบัติของชาติเมื่อเราทำหน้าที่เสร็จแล้วสิ่งที่เห็นข้างบนนี้คือเปิดหีบมานอนก้นหีบนะคะ เนี่ยที่เห็นเนี่ยเป็นพระพุทธรูปเหล่านี้ค่ะ
อืม
ส่วนที่เห็นในผ้าขาวเราจะเก็บหน้าหีบทั้งหมดไว้รวบรวม อย่างละหน่อยละหน่อย แล้วก็เนี่ย ของอาถรรพ์ทั้งนั้นค่ะมีของที่อยู่ที่นี่ แล้วก็ทุกอย่างที่อยู่ที่นี่คือเป็นของล้ำค่า ที่ผอ.อันนี้คืออีกมุมหนึ่งที่ให้ดูว่าจริงๆนี่คือบ้านผอ.ซึ่งตัวเองนอนข้างบนก็จะมีเจ้าหน้าที่เฝ้า24 ชั่วโมง เนี่ยก็จะมีของ หยกอะไรต่างๆที่อยู่ในหีบวังหน้าแล้วก็นี่ก็ บ้านเราซึ่งเรา บอกว่าที่นี่อยู่ต้องไม่ผิดศีล เราถึงตั้งชื่อตัวเองมาตลอดว่าผู้ให้ย่อมใจเป็นสุข คือไปที่ไหนให้คือคนก็งงไงทำไมให้ง่ายจัง
อืม
แต่เราอะมีความสุขละคนที่คิดยังไงเราไม่รู้ว่าไอ้พระแท้ยังไงทำไมถึงให้ง่ายจังก็ในใจเซอร์เมื่อกี้ที่ท่านเห็นตรงนู้นนี่คือองค์จริงอยู่นี่ เห็นไหม
อืม
ในภาพที่ขึ้นนั่นน่ะ เราเปิดหีบมาล่าสุดก็ได้ใจเซอร์มาหนึ่งหีบ กับวัดเกตนะก็ ถ้าหมุนรัวๆมาตรงนี้คลิปก็จะได้ไม่ยาว คือทั้งหมดสิ่งของเหล่านี้ค่ะ ที่เจ้าคุณสมเด็จท่านทำอะไรใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เป็นภาพวาดเก่า อันนี้ก็คือการบรรจุหีบสมัย 2411
โอ
เนี่ยคือภาพเล่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยคือภาพเล่าเรื่องหมด
้
คือถ้าทุกคนได้เรียนรู้ศึกษากับภาพเหล่านี้ ซึ่งภาพเหล่านี้ก็ ไม่สามารถที่จะให้ใครครอบครองได้
อือฮึ
อันนี้ก็ที่สมเด็จโตเรียกแม่นาคมาอบรม
เวลา นี่ เก็บ ยังไงถึงจะ
อือฮึ
ไม่มีคราบพวกนี้
2403
เป็นการเวลา
มันก็ตามเนี่ยก็ภาพเล่าเรื่อง ด้านสำคัญนี่ที่สมเด็จโตไป เรียกว่าสมเด็จโตไปเยี่ยมโยมแม่ที่จังหวัดกำแพงเพชร
ครับ
อันนี้คือ เนี่ยคือทั้งหมดเนี่ยภาพเล่าเรื่องหมดนะคะ
อื
นะสิ่งเหล่านี้ผอ.ก็อันนี้คือไกเซอร์อันนี้คือทีมไกเซอร์ที่เราเปิดเจอล่าสุดนะคะ
ม
อันนี้คือไกเซอร์ที่เราเปิดหีบล่าสุด เปิดหีบล่าสุดเราจะได้ไกเซอร์ชุดนี้ นะก็อันนี้คือไม่ว่าขรัวโตหรือสมเด็จโตกำลังทำอะไรภาพเหล่านี้ถ้าผอ.ทำภารกิจหน้าที่เสร็จเกี่ยวกับการที่ส่งมอบพระทั่วประเทศครบเสร็จแล้วพระหมดแล้วก็จะถวายสิ่งของเหล่านี้เป็นสมบัติชาติ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ต่างๆเห็นไหมคะ อันนี้คือบางส่วนแล้วก็พุทธกวัก ก็จะเป็นหลักฐานที่เป็นเนื้อผงยา ก็มาฝั่งนี้หีบที่เปิดแล้ว ถ้าฝั่งนี้คือเก็บหีบ ถ้าฝั่งนี้คือมาไวๆเลยค่ะเดี๋ยวจะได้ อันนี้คือหีบที่เปิดแล้วค่ะ ฝั่งนี้คือหีบที่เปิดแล้ว อันนี้คือหีบที่เปิดแล้วค่ะ คือหีบที่เปิด ฝั่งนี้คือหีบที่เปิดแล้ว
เปิดแล้วนะฮะ ได้มาสักหีบอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่ว่าได้มาสิมันไม่ได้กันง่ายๆมันก็ต้องเป็นหีบอย่างนี้ทั้งหมดคือหีบต้องไม่ผ่านการเปิดถ้าหีบผ่านการเปิดแล้วคือหีบถูกชำแหละมาแล้วงั้นเวลาผอ.ถ่ายทอดสดผอ.สอนให้ดูวิธีการเปิดหีบ
มาแล้วมา เข้าใจเข้าใจ อืม อ๋อ
แล้วก็หีบที่เป็น
ครับ
อ๋อ
ลักษณะของ ที่เดินต่อเลยค่ะ
ข้างในคือ
อันนี้คือหีบค่ะ
หีบโทษนะโอ้ยลูกสาวขออนุญาต
ข้างในก็เยอะอีก
เป็นหีบ
สมบัติ
ไม่ใช่มีแค่นี้ยังมีอีกค่ะ
อืม
เยอะแยะอาณาจักร
ยังไงลูกขอลูกชมหน่อยนะครับ
อันที่ยังไม่ผ่านการเปิดใหม่
อันนี้เปิดหมดแล้วอันนี้เปิดแล้ว
เปิดแล้วค่ะ
เปิดแล้วเอาออกมาแล้ว
อืม
เปิดแล้วถวายวัดไป700
ออก
กว่าวัดแล้วค่ะ
โอ้โห
อืม
ถวายไป700 กว่าวัดแล้วตรงนี้คือที่เนี่ยคือพี่ลองดูว่าที่ผอ.มีแต่ให้
ครับ
ไปที่ไหนผอ.ไม่รอว่าใครจะให้เราคือเรามีหน้าที่ที่ให้เลย
อืม
แล้วก็ให้แล้วเนี่ยคนที่คิดดีเขาก็ดีกับตัวเขาไปเขาคิดไม่ดีก็มันเป็นกรรมของแต่ละคนกรรมดีหรือกรรมไม่ดีนะ
อืม
ไม่งั้นคือเราลองดูว่า
ทั้งหมดนี้ก็เอามาจากหีบ
สายบัวที่เขาไอ้นี่
อัน
แต่ว่า
แล้ว
นี้มันเป็นสมบัติคุณตาบางส่วนแล้วก็ที่อยู่ในหีบ
อ๋อ
สายบัวที่
ก็คือต่างหาก
เขาลอกให้แล้วไงที่เขาทำแล้ว
อันนี้ก็คือมีอีกอันนี้คือบางส่วนที่ให้ดูนี่คือ เฉพาะบางส่วนเมื่อกี้ไปชมห้องโถงแล้วรู้สึกไงล่ะ
ซื้อที่
ยิ่งใหญ่มาก
ว่า
ค่ะ คือถ้าเราผิดศีลเราไม่อยู่ในศีลธรรม
อืม
สิ่งของเหล่านี้อยู่กับเราไม่ได้เพราะเป็นวัตถุอาถรรพ์ทั้งหมด นะคะนี่ก็เลยต้องอธิบายให้ฟังว่าที่เนี่ยผอ.เป็นผู้หญิงที่ดูแลทั้งหมด
ครับ
เวลาเชิญเหมือนเวลาเชิญผอ.ไปงานเหมือนกันผมก็ไปให้ถ้าเขาบอกว่าบุญทุกที่ผอ.ไปผอ.ให้นะ ไม่มีไปหาผลประโยชน์กับงานนั้นๆเนี่ยคือบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกกำหนดหมดแล้วค่ะ และเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่า นี่คือบางส่วนที่เราเห็นนะคะ อย่างเมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมคะในห้องใหญ่
เยอะมาก
ต้องพระสมเด็จอะจริงๆแล้วอะ
ครับ
พระชุดเนี้ยมันถูกทหารเนี่ยครอบครองมาก่อนหน้าที่ผอ.ฟ้าจะเกิดด้วยซ้ำแต่สิ่งสำคัญทุกอย่างมันถูกกำหนดคำสาปมันมีอยู่แล้ว
อือฮึ
คนที่เปิดไปก่อนหน้าก็ไม่ตายดีสักคนหนึ่ง
อืม
หรือ ถึงพระท่านจะมีพุทธคุณแต่ถ้าไปทำผิดท่านก็ไม่เกิดพุทธคุณพุทธคุณก็จะกลายเป็นลบ เพราะว่าจิตข้างในคือสิ่งที่สำคัญกับการครอบครองวัตถุมงคลที่ศักดิ์สิทธิ์
ครับ อือฮึอือฮึอือฮึ
อย่าละโมบโลภมาก ถ้าคนที่ละโมบโลภมากแล้วก็เอาสิ่งของเหล่านี้เป็นเชิงพาณิชย์มันก็เหมือนที่ผ่านมาพระก็ไม่ถูกกระจายสู่สังคม พระก็จะไม่ส่งถึงประชาชนไม่ส่งถึงวัดวาเห็นไหมทำไมผอ.เจอทุกคนมีเท่าไหร่ให้หมด
อืม
ผอ.ล้วงให้หมดแม้กระทั่งที่ตัวเองใส่ก็ยังล้วงให้เพราะพอถือว่าทรัพย์สินนอกกายไม่ตายก็หาได้แล้วสิ่งของถ้าคุณศรัทธาแล้วเราให้เนี่ยเราก็ยิ่งมีความสุขเพราะคุณได้รับพุทธคุณของสมเด็จโต
ครับ อือฮึ
ส่วนเราก็มีความสุขที่ให้แล้วก็สิ่งสำคัญเนี่ยสิ่งของเหล่านี้ ไม่มีเขามีชิ้นเดียวเขาก็ว่าอุ้ยภูมิใจ
ใช่
แต่ผอ.มีมากมายผอ.ก็ถือว่าสิ่งของเหล่านี้ก็
นับไม่ได้จำไม่ได้แน่นอนว่าเท่าไหร่
เนี่ยเป็น ผอ.จำได้หมดค่ะ
โอ้
ทุกอย่างเพราะผอ.วางจัดด้วยมือคือเป็นคนที่พอที่สูงปุ๊บขึ้นเองไม่ได้ผู้ชายขึ้นแต่เราจะบอกว่าเราต้องการอย่างนี้คือเป็นคนที่สั่งการเองทั้งหมดที่คุณเห็นในคฤหาสน์หลังนี้ผอ.จะเป็นคนที่เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากจะสังเกตว่าทุกสิ่งผอ.จะวางเป็นระเบียบ
อืม
เพราะว่าแม้กระทั่งหีบที่เปิดแล้ว ก็อย่าไปวางตามเพราะหีบคือใส่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มา
ใช่ใช่
แล้วเก็บมาเป็นระยะเวลาเกือบ200 ปีนะคะแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างถูกกำหนดหมดภาพเล่าเรื่องเหล่านี้ ถ้าใครเอาไปขายคนนั้นวิบัติทันที
อือฮึ
เนี่ยค่ะคือถ้าสมมติว่าคนที่จะครอบครองได้เนี่ยต้องไม่ยึดติดเอาไปประมูลเนี่ยหรือเอาไปทำในลักษณะที่คนที่อยากจะได้ก็วิบัติคนที่ขายก็วิบัติเพราะว่าสิ่งของเหล่านี้ถ้าถูกขายก็ถูกกระจายไปทั่ว เนี่ยสิ่งของเหล่านี้ควรอยู่ในที่ที่เดียวกัน ตอนนี้อาจจะเป็นส่วนที่ผอ.ต้องเหนื่อย ต้องเก็บมาก่อน เราต้องเก็บมารวบรวมใช้พลังทั้งพลังกายพลังใจ ทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่จะเอาท่านมาไว้ก่อนเพราะเรารู้ว่าสิ่งของเราเนี่ยวันหนึ่งเราจะรู้ว่าเราจะทำอย่างไรแต่ในใจผอ.ตั้งสติแล้วก็ในจิตคิดอยู่เสมอว่าต้องเป็นสมบัติของชาติ
อือฮึ
เพราะว่าให้ไปอยู่ในที่ที่เดียวกันเพื่อที่จะให้ลูกหลานไทยได้ศึกษาในวันข้างหน้า ให้ไปอยู่ในที่ที่ไม่มีใครสามารถเอาออกมาขายได้อีก ไม่งั้นสิ่งของเหล่านี้จะถูกกระจายไปทั่วเลยคุณลองดูสิว่าถ้าผอ.ใจไม่ศรัทธาสมเด็จโตไม่รักแล้วไม่มีข้อผูกพัน หรือไม่ถูกลิขิตไว้แล้วสิ่งของเหล่านี้จะไม่ถูกเก็บไว้แบบนี้นะ
มัน
ถูกขายไปหมดแล้วอ่ะ
ในโลกนี้ น่าจะมีไม่น่าหรอกมีที่นี่คือที่เดียว
ที่เดียวที่คุณจะเห็น
ที่เดียวที่เจ้าพระคุณสมเด็จโต แล้วก็ท่านเสด็จมาอยู่มากมายขนาดนี้ซึ่งผมไม่คิดว่าชีวิตนี้ผม
ใช่เพราะว่า
จะได้มาเห็นนะ <laughs> เป็น
คือ
บุญเป็นบุญ
ขนลุกเลยนะ
เราถึงได้บอกว่า
คนลุกคนลุกคนลุก
สิ่งของเหล่านี้เป็น
เกินเป็นปีแล้วนะ
ไม่ว่าปู่จะสร้างหลวงพ่อโตที่วัดอินทวิหารผอ.ก็ถวายให้วัดอินไป8 9 หรือ 10ประมาณ10 ภาควัดระฆังถวายให้คณะ6นะก็7 ภาคแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยลองดูว่า ถ้าผอ.เกิดนิมิตแล้วสัมผัสจิตว่าสามารถให้ที่ไหนได้ก็จะให้ที่นั่น
อืม กำลังจะถามอยู่พอดี
ใช่
ว่าแล้วปกติ คนเลือกคนมีบุญที่จะได้เนาะ
มันต้องเลือกคนค่ะ
อย่าง มันต้องเลือกพอสมมติว่าเมื่อวานก่อนจะไปงานวันเนี้ย
ค่ะ
มีนิมิตมีอะไรไหมที่ว่าวันนี้จะต้อง อัญเชิญ
คือเราคิดว่า
เจ้าพระคุณสมเด็จไปกี่รูปกี่องค์อะไรเงี้ย
ไม่ มันเป็นการลิขิตเพราะว่าตอนที่พอกำหนดการตอนนี้แล้วเขาเลื่อนมาปุ๊บแทนที่เราจะหยิบพระตามที่เราคิดไว้แต่กลับกลายเป็นว่าเราหยิบได้เท่าไหร่เอาไปเท่านั้นแล้วมีสร้อยอยู่เส้นหนึ่งที่เราใส่ประจำเป็นสร้อยงาช้างซึ่งมีพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้
อืม
เราก็มีความรู้สึกว่าทำไมเราต้องหยิบใส่กระเป๋าไปพอถึงเวลาปุ๊บจิตมันบอกว่าเราต้องให้คนนั้น
อ
แล้วเราก็อืยู่ๆเราก็หยิบสร้อยเส้นนั้นไปให้ท่านอะไรนั่งอยู่ที่โซฟาทั้งที่เราไม่รู้จักด้วย
ม
แต่เราก็ ยกจากกระเป๋าให้ไปเพราะเรารู้ว่าเหมือนที่ปู่กำหนด
ว่า
ดีแล้ว
ดูกรอบก่อนดูกรอบก่อน
ท่าน สองท่าน
กรอบเก่า
กรอบมาก
เราได้มาก็
กรอบ
กรอบโบราณค่ะ
สวยที่เราก็ขนลุก
เลยเนี่ย
กรอบนี้ไม่มีแล้วปัจจุบัน
ฝังเพชร
ขนลุกเลยนะ
นี้
ฝังเงินฝังเพชร
ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะได้ นะ
มีสองกล้องด้วย
สวยมากท่าน
พี่หมอใส่ไม่เหมือนกันเดี๋ยวเขาก็น้อยใจหรอก
โอ้ท่านหน้าอกท่านหน้า อ๋อ อย่าเพิ่งสิ
พี่หมอต้องเอามาร้องเพชรเหมือนกันนะ
อ้าวโอ้ยมันท่านเห็น
เนื้อดีเลย
พี่หมอรับด้วยเหรอต่อแถวต่อแถว
ที่ขึ้นกล้องเมื่อกี้
ร้องเพชรลูกร้องเพชร
ของเขาผมมีเป็นขึ้นกล้องแล้ว
ร้องเพชร
แต่ว่า บุญ
โอ้ยตายแล้วลูกปูจาม
เสียงจามเสียงจาม
คนลุกขึ้นมา
นะ
ขอโทษนะ
นี่
สวยมากเลย เฮ้ย ยังมีปีกแล้วนะ เดี๋ยวสิ
เป็นบุญของหนูมากแม่